โรงงานน้ำตาลแจ้งปิดหีบประจำฤดูกาลผลิต หกสี่ทับหกห้า มีที่ไหนบ้างมาฟังกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก็จะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาตามติดในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยนะครับซึ่งตั้งแต่การเริ่มเปิดหีบมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมานะครับจนถึงขณะนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงปลายฤดูการผลิตการตัดอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยแล้วนะครับซึ่งโรงงานในเขตลุ่มน้ำแม่กลองนะครับที่แจ้งปิดชั่วคราวนั้นก็กลับมาเปิดหีบ เต็มกำลังนะครับในการหีบอ้อยกันแล้วนะครับแต่ก็มีโรงงานอีกหลายแห่งนะครับที่ แจ้งกำหนดการปิดหีบ ให้พี่น้องชาวไร่อ้อยและสน.รับทราบแล้วนะครับซึ่งเพราะว่าอ้อยในเขตพื้นที่นั้นก็น่าจะหมดกันแล้วนะครับซึ่งก็มี ในเครือของวังขนายนะครับที่แจ้งปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมานะครับ ซึ่งการกำหนด ปิดหีบ อ้อยประจำฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นะครับ ซึ่งก็ได้เปิดดำเนินการเปิดหีบมาตั้งแต่ วันที่ เจ็ด เป็นต้นมานะครับบางโรงงานนะครับ ถึงตอนนี้ก็มีการแจ้งปิดหีบ อย่างเช่น โรงงานน้ำตาลสหเรืองมุกดาหารนะครับที่เปิดตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม หกสี่ เป็นต้นมา ก็ถึงบัดนี้ก็ได้ถึงช่วง สุดท้ายของการหีบอ้อยแล้วจึงแจ้งข่าวให้ชาวไร่อ้อยที่ยังไม่ได้ตัดอ้อย หรือยังเหลืออ้อยค้างอยู่ในไร่นะครับให้เร่งตัดอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลให้ทันตามกำหนดการดังกล่าวนะครับคือวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ หกทุ่มตรงนะครับ ทางโรงงานก็จะหยุดรับแจ้งคิว รถบรรทุกอ้อยทุกประเภทนะครับจากนั้นจะหีบอ้อยที่รับแจ้งให้จนหมดและจะทำการปิดหีบอ้อยจึงแจ้งมาให้พี่น้องได้รับ ทราบนะครับซึ่งวันที่ ห้า มีนาคมนะครับสหเรืองก็จะ ปิดหีบนะครับ และ มีโรงงานน้ำตาลในกลุ่ม วังขนายด้วยนะครับที่ จะปิดนะครับ และโรงงานน้ำตาล บริษัทน้ำตาลสระบุรีจำกัดสาขาสะโบดนะครับก็ประกาศปิดหีบประจำฤดูกาล หกสี่ทับหกห้า นะครับ ในวันพุธที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาหลังจากนั้นจะหีบ อ้อยจนหมดและจะทำการ ปิดหีบ ในปี หกสี่ทับหกห้า ในวันพฤหัสบดีที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจึงประกาศให้รับทราบนะครับ จึงให้พี่น้องเร่งตัดอ้อย เข้ามาให้ทันเวลาตามกำหนดหากบริษัท ทางบริษัทน้ำตาลสระบุรีจำกัด สาขาสะโบดนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้การ สนับสนุนนะครับที่ตัดอ้อย และในกลุ่มวังขนายนะครับ ประกอบด้วยรีไพชัยมงคลอู่ทองนะครับมหาวังมหาสารคามนะครับ ที เอ็น ท่าหลวงนะครับที่ประกาศปิด อย่างเป็นทางการนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า นะครับเป็นต้นมาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็จะปิดหีบ อย่างเป็นทางการนะครับจึงแจ้งให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับรับทราบและเร่งตัดอ้อยนะครับซึ่งการหีบอ้อยก็เริ่มดำเนินการขยับขึ้นมามากกว่า เจ็ดแสน ตันนะครับโรงงานที่แจ้งปิดหีบชั่วคราวก่อนนั้นก็เริ่มกลับมาหีบเป็นปกติแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ซึ่งพี่น้องก็เร่งตัดอ้อยกันนะครับให้ทันตามที่ โรงงานกำหนดวัน ปิดหีบนะครับที่แจ้งให้ทราบแล้วนั้นนะครับก็มี โรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับสระบุรีสะโบดนะครับ อู่ทองนะครับมหาวังนะครับ ที เอ็น นะครับ ก็ตามนี้นะครับ